เพื่อนของคนไข้หมอไปผ่าตัดดึงหน้าที่เกาหลี จัดเต็มเลย1 ล้านนะครับ ผ่านไป 1 ปี มันร่วงกลับลงมาเหมือนเดิม มันเกิดจากอะไร และเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง ใครที่ไม่กล้าไปผ่าตัดหรือเคยไปผ่าตัดแล้วมีปัญหาช่วยคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอซีด้วยนะครับ ตอนนั้นทำไมเพื่อนถึงอยากไปผ่าตัดดึงหน้าที่เกาหลีเขาเล่าให้ฟังไหมเอ่ย
กระแสเขามีนายหน้าพาไป
นี่อาจจะ
เขาคาดว่าเขาเสียเงินทีเดียวแล้วเขาจะสวยถาวรไงคะ
อ๋อ budget รวมกันทั้งหมดตอนนั้นเท่าไหร่นะ
นั่นแหละเห็นเขาบอกล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาทเนอะหลังจากผ่าไปเกิดอะไรขึ้นบ้าง
หลังจากนั้นประมาณปีหนึ่งอะ
อืม
คือรอยตีนกาชัดกว่าเดิมอะค่ะ
อืม
แก้มก็ห้อยลง เขาก็น่าจะเสียดายตังค์นะ
อืม
เสียความรู้สึก
ฝากเตือนเพื่อนๆกัน การผ่าตัดดึงหน้านะครับ หมอไม่ห้ามนะ ข้อดีคือหลังผ่ามันได้เย็บได้ยกขึ้นมาเลย แต่อย่าลืมว่าผิวชั้นบนเรายังมีความหย่อน อย่าลืมว่ากระดูกเรายังสึกอยู่ เพราะหลังจากผ่าแล้วคุณหมอผ่าตัดอะไรหลายท่านน่ารัก แนะนำคนไข้ว่าต้องซ่อมผิวชั้นบนให้แน่นนะ จะต้องมาฟื้นฟูหน้านะ มาฉีดเสริมกระดูกก็จะทำให้ผลของการผ่าตัดดีขึ้น วันนี้ เทคโนโลยีในการซ่อมผิวชั้นบนที่ดีที่สุดเลยจะเป็น monopolar RF ตัว ArBeaute นะจะหัวกระจายพลังงานเป็นรังผึ้งทำให้คนไข้หมอไม่เจ็บ แล้วยิ่งเราซ่อมผิวชั้นบนให้แน่นเท่าไหร่จะประหยัดการฉีด Filler ประหยัดการฉีดโบนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเสี่ยงอัดไขมันหน้าเสี่ยงหน้าล้นหน้าบวมหน้าไม่ธรรมชาตินะครับรูปทุกรูปที่หมอจะเปิดให้ดูนี่คือรูปที่คนไข้อนุญาตนะครับ คนไข้หมอครับมีถุงใต้ตาค่อนข้างลึกและผิวใต้ตาบางก่อนจะเจอหมอซีไปฉีด Filler เข้าไปแล้วปรากฏมันยิ่งเป็นถุงใต้ตาลึกหนักกว่าเดิม เป็นลำๆเขียวๆวิธีแก้คืออย่ารีบไปอัด Filler นะครับที่ใต้ตาแล้วบางคนเป็นก้อนแล้วยังไม่ต้องรีบฉีดสลายก็ได้ถ้าไม่เน่าไม่ติดเชื้อ เคสนี้หมอใช้วิธีการยิงซ่อมผิวชั้นบนให้แน่นครับ ยิ่งผิวชั้นบนแน่นเท่าไหร่ ใต้ตาก็จะดีขึ้นแล้วถ้าอยากฉีด Filler จริงๆ เคสนี้หมอฉีดเสริมกระดูกที่เบ้าตาครับเห็นผิวคนไข้เด้งขึ้นถุงใต้ตาเรียบมากนะครับ ภาพนี้คือคนไข้ไปผ่าตัดมา 1 ปี ผ่าถุงใต้ตาเรียบร้อย ผ่าดึงเปลือกตาเรียบร้อย หลังจากผ่า 1 ปีผ่านไปคนไข้รู้สึกผิวยังหย่อนอยู่กระดูกยังสึกอยู่ พอเราซ่อมผิวชั้นบนให้แน่น แล้ววาง Filler เสริมกระดูกจะทำให้ผลการผ่าตัดของคุณหมอสวยขึ้นนะครับ วันนี้ที่จองโควต้ามาจากนครปฐมเลยเนาะมาเจอหมอซีครั้งแรก รู้จักหมอซีครั้งแรกนี่จากช่องทางไหนจ๊ะ
TikTok ค่ะ คือจริงๆเทคโนโลยีของหมอซีอ่ะมันไม่มีความเสี่ยง
อืม
คนที่อายุเยอะแล้วอ่ะถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรจะต้องไปฉีดยาชาเยอะๆนะคะ
ไม่ต้องไปดมยาสลบใช่ไหม
มันเอฟเฟกต์กับหัวใจนะ
อืม โอ้โอ้ คนไข้หมอนี่ข้อมูลดีมากเลย ขอบคุณมากเลยนะ ก็หลังจากหมอซ่อมผิวแล้วดัน Filler ขึ้นมาแค่ 1.5 ซีซีปัญหาดีขึ้นทันทียังไงบ้างครับ
เปรียบเทียบกับข้างที่ยังไม่ทำก็จะเห็นความแตกต่างค่ะ
นี่ร่องแก้มดูเป็นยังไงบ้าง
ก็ดูดีขึ้นค่ะตื้นขึ้นสภาพผิวดูว่าฟูแล้วก็อิ่มน้ำมากขึ้นนะคะ
นะ โอเค
ใครที่อยากที่จะล็อกคิวกับคุณหมอนะคะ add ไลน์เข้ามานะ ไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok คุณหมอเลยนะคะ กด double click นะคะที่ปุ่มสีเขียวมุมขวาด้านล่างนะคะ อาจจะเจอไลน์ของคุณหมอนะคะ และทักแชทเข้ามาฝากชื่อเบอร์โทรนะคะ ขอโควต้า 40% จะได้รับ gift voucher Cool Switch นะคะสลายไขมันด้วยความเย็น 9,999 บาทฟรี
หมอฝากช่วยกันแชร์ต่อให้เพื่อนๆ ถ้าคิดว่าไลฟ์วันนี้ของหมอมีประโยชน์ด้วยนะครับ